Broken hearted. No silent prayer for faith departed.
ครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับช่วงสุดท้ายนี่ถือเป็นช่วงไฮไลท์เลยนะสำหรับสมาชิกของเราที่ติดตามแล้วก็ชอบการได้เสียนะฮะสำหรับช่วงสุดท้ายนี้นะครับมีผมจินเจเจนะครับมีผมแก้วมังการและจินเจเจนะครับจะให้เกี่ยวกับเรื่องของทัศนะวันนี้ คุณอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะฮะเดี๋ยวมารอดูนะครับว่าคุณจินเจเจเนี่ยเขาจะฝากทีเด็ดทีขาดไว้กับคู่ไหนอย่างไรนะครับแต่คนอื่นอย่าลืมนะฟรีมวยหูภาพสดราชดำเนินลุมพินีมวยตู้ภาพทุกวันโดยทีมงานของจิ้นเจเจและก็แก้วเมืองการนะครับ
ครับ
เพียงสมัครสมาชิกฝากเงินขั้นต่ำนะ สองพัน บาทนะครับ เล่นเลทมวยผ่านเว็บหรือถ้าท่านไม่ผ่านเว็บนะครับก็ โทรศัพท์มาเล่นได้นะหมายเลขโทรศัพท์ก็ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สองพัน บาทเรียกว่าท่านอาจจะปั่นเป็นเงินแสนได้นะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าติดต่อทางโอเปอเรเตอร์
ครับ
ติดต่อกับเบอร์นี้
ครับ
ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง
ครับ
แล้วก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ สาม
ครับ
สามเบอร์นี้ครับพี่แก้ว
ครับกลิ้งกลางมาได้เลยนะฮะ
เขามีรอรับบริการท่านอยู่แล้วครับ
ครับครับกี่โมงกี่ยามโทรได้นะครับ
ครับผม
มาถึงรายการชูเจริญมวยไทยนะวันนี้นะครับท่านอาจจะแปลกชื่อสักนิดหนึ่งฟังแล้วอาจจะเอ๊ะมันรายการใครอ่ะนะครับศึกดาวรุ่งชูเจริญเขาเปลี่ยนแปลงนะเขาเปลี่ยนจากศึกดาวรุ่งชูเจริญเป็นชูเจริญมวยไทยเขาบอกดาวรุ่งอ่ะดาวรุ่งมันไม่มันไม่ทะลุสักทีเป็นแต่ดาวรุ่ง
เขาเรียกว่าดาวรุ่งมันไม่โลดสักที
มันไม่รอดก็เลยเปลี่ยนเป็นชูเจริญมวยไทย
ครับ
วันนี้นะไปฟังเคยฟังไหมจ่าสวัสดีอัดเทปอ่ะ
ครับ
เวลาอัดสปอร์ตวิแตก เงินล้านอะไรทำนองนั้นนะ
ครับ
แต่พอถึงวันชก ห้องตัว สี่แสนกว่าห้าแสนกว่าวิกแตกวิกแตกเลยหมายถึงว่าคำว่าวิกแตกมันตื่นเต้นนะ
ไม่คำว่าวิกแตกนี่หมายความว่าพวกแม่ค้าเปล่า
<laughs> ก็คือจริงๆก็คนเยอะนะ
แม่ค้า
เออแม่ค้า
แม่ค้าแตกตื่น
หัวเชิญกัน
หัวชนกัน
<laughs> ครับเอาวันนี้ยังไรเสียนะฝากฝากไว้สำหรับแฟนๆสมาชิกของเรานะครับ
ครับครับ
เข้าไปชมกันนะฮะ
ครับ
มวยคู่แรกเป็นเก้ายอดเพชรวออาชวิเชียรชัยนะครับกับดาวเด่นเก้าหกปีนังนะครับ คู่นี้พิกัดน้ำหนักกันไว้หนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์นะ
ครับ
มีการลดน้ำหนักบ้างเก้ายอดเล็กเนี่ยมาลด หนึ่งจุดแปด นะครับ เก้ายอดเพชรเนี่ยนะฮะเป็นมวยอาวุธแรงนะเป็นมวยที่หมัดดีหัวใจได้เลยนะฮะส่วนดาวเด่นเนี่ยเป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีนะแต่ว่าดาวเด่นเนี่ยเป็นมวยที่เก็บอาการไม่เก่งนะครับแล้วก็ปลายเนี่ยมีย่นมียบนะต้นๆเนี่ยดาวเด่นเนี่ยอาจจะนำไปก่อนแต่ท้ายปลายผมว่าการยืนระยะของเก้ายอดเพชรเนี่ยดีกว่าดาวเด่นผลให้เก้ายอดเพชรนะครับ ต่อมาคู่ที่สองเป็นทองไทยสอประสบโชคกับโอเร่โรงเรียนกีฬาโคราชนะพิกัดน้ำหนักเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับ ทองไทยกับโอเล่เนี่ยคู่ที่สองครั้งนะไอ้เจ้าทองไทยเนี่ยชนะหนึ่งแล้วก็เสมอกันหนึ่งนะครับครั้งสุดท้ายก็ต่อยกันไว้สวยนะต่อยกันไว้ดีเรียกว่ากรรมการตัดสินไม่ถูกอะนะครับทองไทยเป็นมวยเข่ารัดรัดเหนียวแน่นแข็งแรงนะครับส่วนโอเร่เป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมเข้าออกเร็วนะคู่นี้เปรียบเทียบแล้วแหมผมว่าวันนี้น่าจะเป็นของโอเร่บ้างอะนะครับสองไฟท์ที่ผ่านมาโอเร่ยังไม่เคยชนะนะแต่ผมว่าวันนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์อ้าวผมไปที่โอเร่ครับน่าจะดีกว่าทองไทยแต่คู่ขี้มากๆเลยนะฮะ ต่อมาคู่ที่สามครับหนึ่งสยามสิทธิ์จากกุ้ง กับเพชรรุ่งโรจน์โรงเรียนกีฬาโคราชนะครับคู่นี้พิกัดกันไว้หนึ่งร้อยแปดนะฮะไอ้เจ้าหนึ่งสยามเนี่ยนะครับมาชั่งนะหนึ่งร้อยแปดจุดสองแต่ต้องไปลด สองจุดสอง และต่อน้ำหนักให้เจ้าเพชรรุ่งโรจน์โรงเรียนกีฬาโคราชนะครับมาหนึ่งร้อยแปดนะฮะก็ต่อกันสองปอนด์นะครับ หนึ่งสยามนี่เป็นอดีตแชมเปี้ยนนะครับเป็นมวยเข่าเหนียวแน่นแข็งแรงนะครับการระยะการยืนระยะดีนะฮะส่วนเพชรรุ่งโรจน์นะครับเป็นมวยจังหวะเตะเข่าหลักเหลี่ยมนอกในครบนะคู่นี้นะครับวงนอกเนี่ยผมเชื่อว่าเพชรรุ่งโรจน์น่าจะดีนะแต่วงในอยู่ที่หนึ่งสยามนะครับ
หนึ่งสยามนี่คนละตัวกับสอประสบโชคเขาเปล่าครับพี่แก้ว
คนละตัวคนละตัวอันนี้สิจากกุ้ง
ครับครับ ครับผม
ไอ้ตัวนี้เป็นอดีตแชมเปี้ยนของเวที ของเวทีลุมพินีเลยนะในช่วงน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะไอ้หนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับ
ครับผม ครับ
หนึ่งสยามครับวันนี้ถ้าการยืนระยะดีวงในน่าจะดีกว่าเพชรรุ่งโรจน์นะครับผมไปที่หนึ่งสยามราคาเลทครับ
ครับ ราคาเรทอยู่ที่สิบเอ็ดแปดนะพี่แก้ว
ครับ
อยู่ที่หนึ่งสยามฮะ
หนึ่งสยามต่อนะครับ
ครับผม
มาถึงคู่ที่สี่ครับแสงมรกตชูวัฒนะกับธนูศึกสุรนารียิมนะ มาถ้าพูดถึงธนูศึกเนี่ยหลายท่านก็บอกว่ามันมาจากไหนอะไม่เคยรู้จักนะครับ
ชื่อเดิมชื่ออะไรฮะ
ณัฐเดชเพชรยินดีนะครับช่วง
ณัฐเดช
อ่าณัฐเดชฮะก็ชื่อเดียวกับไอ้เจ้า
เพชร โบทเหรอ
เจ้าน้องโบ๊ทเลยนะครับแต่ว่ามันมาอยู่ค่ายเพชรยินดีไม่นานฮะมาชกในรายการของเพชรยินดีวันเสาร์บ้างวันธรรมดาบ้างแต่ว่าไม่
อ๋อ
work นะแล้วก็ออกไปเดินสายนะครับ
ครับ
แสงมรกตเนี่ยในสังกัดของชูซ้อมอยู่กับเฮียมอนะครับเป็นมวยอาวุธคมนะ
เขาเรียกว่าเป็นมวยคนจัด
ครับเป็นมวยคนจัดนะเตะดีหลักเหลี่ยมดีหมัดคมนะครับส่วนธนูศึกนะครับธนูศึกเนี่ยเป็นมวยจังหวะฝีมือเตะเข่าหลักเหลี่ยมเช่นกันนะแต่ชอบเดินสายฟอร์มไม่แน่นอนนะธนูศึกนะครับวันนี้เลยเปิดราคาอยู่ที่ เพชรมรกตแสงมรกตนะ
แสงมรกต แสงมรกตสามสองครับพี่แก้ว
ครับผมเองก็ยังเห็นว่าเหลี่ยมมวยของแสงมรกตนะครับน่าจะดีกว่าธนูศึกนะ
วันนี้สิบแต้มกับห้ากาไปที่แสงมรกตครับ
แสงมรกตสิบแต้มเลย
วันนี้สิบแต้มห้ากา
ครับ
วันนี้เอากาแล้วก็เอาแต้มไปใส่เอา
<laughs> ครับครับ แล้วมาคู่ที่ห้านะครับ คชสารววิวัฒนานนท์นะครับกับกวางกวางทองลูกเพชรน้อยนะ พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะ คชสารเนี่ยแหมช่วงหลัง สามสี่ ไฟหลังนี่ไม่เคยชนะใครนะครับเป็นมวยที่การยืนระยะไม่แน่นอนนะบางครั้งเนี่ยเป็นต่อแพงๆนะครับแล้วก็ยุบย่นเฉยๆเลยนะฟอร์มค่อนข้างแย่นะครับ
เขาเรียกว่าจิตใจไม่ค่อยดีฮะพี่แก้วจิตใจยังไม่มั่นคง
จิตใจไม่ค่อยดีไม่มั่นคงครับ
ต้องเอาหัวใจพี่แอดไปเสริมหน่อย
ครับเก๋านะชกมานานพอสมควรนะครับ
ครับ
เป็นมวยจังหวะเตะเข่าเตะเข่าเหนียวพอสมควรนะแต่ว่าเวลายบยุบนะย่นเนี่ยง่ายเหลือเกิน
เขาเรียกว่าอย่างนี้พี่แก้วพอทำเขาได้ดีแต่พอคู่ต่อสู้ทำหน่อยแกจะแบบมองหาแต่พี่แอดสิงห์ท่าเรือ
ครับ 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 เก็บอาการไม่เก่ง
ไม่ใช่คือว่าพี่แอดอยู่ไหนพี่แอดอยู่ไหน
ช่วยด้วยเหรอ
<laughs> ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยบางคนเรียกแม่ช่วยด้วยแต่นี่เรียกเสียช่วยด้วยนะครับ
ช่วยด้วย ครับครับ
กวางทองลูกเพชรน้อยนะครับก็เป็นมวยจังหวะเตะเข่านะครับหมัดเท้าเข่าศอกเนี่ยครบนะครับบางครั้งเนี่ยต่อยลักษณะเหมือนออกเชิงออกฝีมือดีแต่จริงๆไม่ใช่มวยฝีมือดีเชิงดีนะแต่เป็นมวยที่อาวุธครบอ่ะนะครับรูปร่างช่วงชกก็ดีด้วยนะกวางทอง
ไล่เลี่ยกันฮะพี่แก้ว
ครับ ครับ
คู่นี้รูปร่างไล่เลี่ยกันครับครับ
ครับ เปรียบเทียบแล้วยังดูว่า กวางทองครับซ้อมกับผู้จัดนะแล้วก็ฟอร์มยังดีกว่าเจ้าคชสารนะแต่ใกล้เคียงคู่ขี้มากนะครับ
ครับ
ราคาเลทฮะ
ราคาเรทอยู่ที่เสมอโคจสารนะพี่แก้ว
เสมอคชสารนะครับ
ครับ
มาถึงคู่ที่หกนะครับเป็นสองคมศรีสุริยันโยธินนะครับกับโตโต้สิทธิชัยยิม สองคม
มาอีกแล้วครับสองคมพี่แก้ว
ครับหรือบรรลือเดชสอประสบโชคนะครับ
คู่ชกของเขาหรือว่าคู่ที่ซ้อมที่ค่ายของเขาเขาเรียกว่า เจ้าสุรชัย
เอาสุรชัย
ระยะนี้ชนะอย่างเดียว
อ่าฮะ
ถ้าสองคมวันนี้พี่แก้วคู่นี้เนี่ยผมอยากจะให้ทัศนะนิดนึง
ครับ ครับ
สองคมวันนี้แฟนๆรายการถ้าท่านที่จะเข้าไปดูมวยวันนี้
ครับ
ดูนิดนึง ว่าหน้าเสือผิดไหม
ครับ
ราคาผิดไหม
ครับ
ชกผิดไหม
ครับ
ถ้าไม่ผิดวันนี้ผมให้สิบแต้มกับเจ็ดกา สองคม
สิบแต้มเลย
ฟังให้ดีนะ
เออ
ถ้าราคาไม่ผิด
ครับ
ชกไม่ผิด
ครับ
หรือว่ากระแสการเล่นไม่ผิด
ครับ
วันนี้ให้สิบแต้มกับเจ็ดกา
สิบแต้มนี่คุณต้องตบหมดโต๊ะเลยนะ
ตบเหลืองถึงดำ
เหลือหนึ่ง <laughs> เรียกว่ากวาดหมดโต๊ะ
ครับ
ตบแดงแล้วก็เอาอีกตัวไปกินดำ
ถึงดำ แล้วก็ฉาย
ตบแดงแล้วก็เอาตัวไปกินชมพูอีกแล้วก็ตบแดงเอาตัวมากินดำอีก
ครับ ครับ
เรียกว่าวนเวียนอยู่ตรงนั้นนะนะครับอ้าวผมเองก็เห็นด้วยนะผมว่าวันนี้นะครับถ้าสองคมมาเต็มถังเต็มตัวผมว่าดีกว่า
ครับครับ แต่แต่แต่มีข้อแม้นะพี่แก้วแต่มีข้อแม้ว่าหนึ่ง
ครับ
ท่านต้องดูหน้าเสือให้ดี
ครับ
สองดูว่าราคาขึ้นมาเนี่ยแย่งกันเล่นไหม
ครับ
ราคาแป่งไหม
ครับ
ราคาเนี่ย มาไหลลองเจ้าโตโต้ไหม
ครับ
มวยเอ่อยัง เขาเรียกว่า มวยสองคมดูชนะทำไมแย่งกันลอง
นะฮะฮะ
มวยดูว่าหน้าต่อทำไมแบบแย่งกันลอง
ครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าไอ้แต้มอาการเนี่ยต้องเก็บไว้ก่อน
อ่าฮะ
ต้องต้องต้องเอาใส่กระเป๋าไว้ก่อน
อันนั้นต้องเราต้องรู้แล้วว่าภัยกำลังจะมาแล้ว
เขาเรียกว่ากามันจะหายแล้ว
<laughs> วางตัวไม่ได้แล้วนะครับ
แล้วก็ คือว่าช็อกไม่มี
ครับ
ช็อกฝนหัวคิวไม่มี
ครับ
ต้องเก็บกาเก็บแต้มไว้ก่อน
ครับครับ
แล้วก็ผมบอกให้พี่แก้วฟังว่า
ครับ
ถ้าหน้าเสือมาสู้เอาอย่างนี้
ครับ
มวยอย่างนี้เนี่ยเผลอๆตีถึงน็อก
ก็ใช่ที่มีศอกนะและโตโต้เพิ่งจะโดนน็อกไปด้วยศอกเร็วๆนี้เอง
ครับแล้วมวยคู่นี้เนี่ยตามดูประวัติตามดูไม่ว่าจะเป็น
นะครับ
บ้านนอกไม่ว่าจะเป็นต่อยที่บ้านโตโต้หรือต่อยในมุ้งโตโต้ว่างั้นเถอะ
ครับ
ผมดูว่า
<laughs> ไม่มีสิทธิ์สู้
ไม่มีลูกสู้ฮะ
ครับไม่มีลูกสู้
ไม่มีลูกสู้
ครับ
ถ้าถามผมเองนะถ้ามวยคู่นี้เนี่ยแต่มวยอะไรก็เกิดขึ้นได้พี่แก้ว
ครับ ครับ ครับครับ
ถูกไหมฮะ
เข้าใจฮะว่าหมัดมวยเนี่ยเป็นของไม่แน่นอนนะเขาบอกหมัดมวยเหมือนกล้วยปิ้งนะครับ
ครับผม ครับ ครับครับผม
แต่ด้วยความมั่นใจผมว่าถ้าเต็มถังเต็มตัวผมก็ดูว่าสองคมดีกว่านะครับ
วันนี้เนี่ยถ้า ตั้งใจเอามาชนะหรือมาเด็กนักมวยบอกว่าผม ตั้งใจชนะตั้งใจสู้เล่นไปเลยอย่างนี้เนี่ยหันหลังเล่นไปเลยฮะ
ครับ คืออย่างนี้นะผมว่าไอ้เจ้าสองคมเนี่ยวันนี้นะมันจะแพ้อยู่ก็ตะคริวกินอะ
ต่อมากได้มาก
ตะคริวกินขาตะคริวกินท้องยกไม่ได้
พี่แก้ว พี่แก้วเชื่อไหมฮะว่าสองคมอ่ะ
ครับ ครับ
ที่จัดมาวันนี้เนี่ยเขาจัดอยากให้ชนะแล้วก็
อยากให้เกิด
อยากให้เกิด
ครับ
แต่มวยพี่แก้วอย่าลืมนะครับว่านิสัยแล้วก็อุปนิสัยสองคมเนี่ยเขาเรียกว่า
พื้นฐานใช่ไหม
พื้นฐานเป็นมวยที่ว่า
อืม
หนึ่ง อาจจะเป็นทางครอบครัวหรือว่าอาจจะเป็นทางญาติหรือว่าอาจจะเป็นทางพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าไว้ใจไม่ได้
ครับ
คำว่าไว้ใจไม่ได้เนี่ยคือว่าใครเอาเงินให้หน่อยก็เขาเรียกว่า เอา
อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในซุ้มที่มันอันตรายอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นระวังนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ
ครับผมใช่ครับ ครับผมครับครับ
อ่าผมไปสองคมเช่นกันนะราคาเลทครับ
ราคาเรทอยู่ที่ห้าสามครับพี่แก้ว
ห้าสามสองคมต่อนะครับ
ครับผม
ขนองศึกชูวัฒนะนะครับกับสิริมงคลสิทธิอนุภาพคู่นี้พิกัดน้ำหนักนะครับพิกัดน้ำหนักกันไว้ร้อยหกสิบนะฮะแต่ว่าไอ้เจ้า สิริมงคลเนี่ยมาขาดนะฮะมาขาดมาแค่ร้อยห้าสิบหกจุดสี่นะครับขาดหนึ่งจุดหก
ครับ
เลยนะ
ครับ
อ๋อร้อยห้าสิบแปดนะครับพิกัดร้อยห้าสิบแปดปอนด์
ครับ คู่นี้ผมแนะนำนิดนึงครับพี่แก้วเพราะว่าผมเคยเห็นทั้งคู่แล้วมวยคู่นี้เนี่ยผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่า
ครับ ครับ
ท่านที่เล่นมวยชอบวัดมวยต้นๆเนี่ยท่านวัดขนองศึกไปเลย
ครับ
วัดไปเลย สมมุติว่ามีแสนหนึ่งวัดไปเก้าหมื่น
ครับ
เหลือไว้หมื่นหนึ่ง
ครับ
แต่พอสามยกแล้วเป็นต่อสามสี่หนึ่งท่านก็ออกบังไปมั่ง
คือต้องบังทุนอ่ะ
ครับ เพราะว่ากว่าเจ้าสิริมงคลเนี่ยชนะได้เนี่ย น่าจะยกห้า
ครับ
ยกสี่เนี่ยเผลอๆยังชนะไม่ได้เลยพี่แก้ว
สิริมงคลค่อนข้างซื่อบื้ออึดอาดแต่หัวใจดี
เป็นมวยเขาเรียกว่าไม่มีตาเป็นมวยเดิน
ครับ ครับ
แต่วันนี้เนี่ยผมว่าถ้าคะนองศึกเนี่ยทำการบ้านมาดีๆเขาเรียกว่าอย่าปะทะมาก
ครับ
มีหมัดหน้ากระแทกเข้าไปหมัดหน้าแล้วก็เตะซ้ายหน้า
ครับ
แล้วก็มีขวางไล่แขนเตะซ้ายหน้ามีขวางมีไล่แขนผมว่าวันนี้เนี่ยเป็นมวยหน้าเล่นอีกตัวหนึ่งวันนี้พี่แก้ว
ครับ คะนองศึกเหรอ
ครับผมว่ามวยวันนี้เนี่ยผมให้สามตัวเนี่ยอยากจะบอกว่ายกเลยครับพี่แก้ว
ครับ สามตัวยกเลยนะ
สามตัวยกแสงมรกต
ครับ ครับ
สองคมคะนองศึกเขาเรียกว่าวันนี้เนี่ย เอาอย่างนี้แล้วกันพี่แก้ว
ครับ
วันนี้ผมให้ของขวัญทั้งรายการเลย
ครับ
แดง
แดงเถือก
แดงทั้งเผือก <laughs> คู่หนึ่งถึงคู่เจ็ด
<laughs> เฮ้ยคู่หนึ่งถึงคู่เจ็ดแสดงว่าโคจสารคุณก็คุณก็ชอบโคจสารนะเด็ก
ครับ ครับ
อ๋อครับ
เอาอย่างนี้แล้วกันพี่แก้ว
ครับ
ตอนนี้เนี่ยพี่แก้วเล่นกับผมก็ได้
ครับ
ผม
ยกมุมเหรอ
อ่าผมเอาแดงยกมุม
อ่าฮะ
ถ้าเกิดแดงชนะสี่
อืม
ผมชนะ
อืม
ผมต่อกับพี่แก้วสองหนึ่งพี่แก้วลองไหม
ไม่ใช่ทั้งหมดเจ็ดคู่อ่ะคุณเอาเอามุมไปสักแพ้แพ้คู่หนึ่งเป็นของผมมา
ไม่ได้
อ๋อถ้าอย่างนั้นไม่ได้เลยกันไม่ได้
<laughs> หมายความว่าอย่างนี้ครับ
ครับ
มวยวันนี้คู่หนึ่งถึงคู่เจ็ดถูกไหมฮะ
ครับ
ผมต่อพี่แก้วสองหนึ่ง
ครับ
ผมว่าเอาแดงชนะเกินอ่าเกินสามคู่
แล้วก็มุมแดงเป็นมวยมวยต่ออยู่แล้ว
อ้าวแสดงว่าพี่แก้วคิดเป็นเหมือนกัน
อ่ามวยต่อนะครับก็มันคงคงไม่ไม่ได้แต่ถ้าพูดถึงว่าแพ้คู่หนึ่งแพ้เลยนี่ต้องเล่นนะเพราะว่าเจ็ดคู่เนี่ยผมก็ไม่เชื่อว่าผมเองวิจารณ์มวยเนี่ยนะครับ
<laughs> ครับ <laughs> ครับ
บางวันเนี่ยผมยืนยันเลยนะว่าถ้าวันไหนเขาเรียกว่ายกกระดานอ่ะคือชนะทั้งหมดเนี่ยนะ ผมว่าสามเดือนไม่รู้จะได้สักวันหนึ่งหรือเปล่านะมันยากนะเพราะโปรโมเตอร์เดี๋ยวนี้มันเก่งอ่ะนะครับประกบคู่มวยเขารู้น้ำหนักอะไรทำนองนั้น
ไม่ไม่ไม่ โปรโมเตอร์ไม่เก่งพี่แก้ว
ครับ
นักมวยเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเก่ง
อ๋อนักมวยเก่งกว่า
สมมติว่าของพี่แก้วเป็นต่อเยอะๆมันก็บอกว่าเอาไหม
ครับ
แสนหนึ่งแสนหนึ่งไม่เอาแสนห้าไหม
อ๋อ แสดงว่าอะไรนะคุณแต่บอกว่าไงนะสายตรงแพ้แพ้กระตังหรืออะไรนะ
<laughs> สายตรงแพ้สายตัง
อ๋อสายตังแพ้สายตังชนะสายตรงอ่าอันนี้เป็นนโยบายของเออเป็นคำพูดของคุณแต่นะ
<laughs> ครับ ครับวันนี้เราก็มาถึงช่วงท้ายรายการ
ครับ
วันนี้ผม ผู้จัดการมวยไทยออนไลน์พร้อมกับคุณแก้วเมืองกาญจน์วันนี้ก็ได้พูดถึงเรื่อง
ครับ
เอ่อไม่ว่าฝนฟ้าอากาศไม่ว่าเรื่องคู่มวย
เรื่องราวข่าวคราวต่างๆนะ
เรื่องเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างครับ
ครับ
ท่านต้องไปพิจารณาดูท่านต้องเอาไป
ครับ
หาข้อมูลแล้วก็เอาไปตรวจสอบดูว่าผมกับคุณแก้วผม พูดถูกไหมหรือว่าผมพูดเนี่ยใช่ไหม
ครับ
บางครั้งผมอาจจะพูดผิดบางครั้งผมอาจจะพูดถูก
ครับ
ณตรงนี้ผม ต้องขอน้อมรับและเราต้องขอโทษที่ว่าเกิดบางทีผมพูดอะไรรู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าผมพูดอะไรผิดพลั้งไป
ครับ
ครับ
แต่วันนี้หมดเวลานะฮะ
ครับผมสวัสดีครับ
ติดตามรายการของเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ